สวัสดีครับทุกคน พอดีผมไปเจอภาพภาพหนึ่งมานะครับ ใน Facebook นะ ก็ดูแล้วค่อนข้างแบบ ดูแล้วค่อนข้างขลังพอสมควรนะ แต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันคือ เป็นภาพ อะไรศิลปะของใครนะครับ แต่เป็นงานอินเดียนะ เพราะว่าด้านหลังนะครับ มีเหมือนเป็นลายเซ็นนะครับ เป็นภาษาอินเดีย ถ้าข้อมูล ผิดหรือว่า พูดผิดยังไงก็ขอโทษณที่นี้ด้วย เพราะว่าผมไม่รู้จริงๆ ใครที่รู้ก็ขอข้อมูล ด้วยนะครับ รบกวนพิมพ์ให้ผมทราบหน่อยก็ได้ เดี๋ยวผมจะมาให้ดูนะ ก็ได้มา2รูปนะครับ อันนี้เป็นรูปแรกนะ ตอนแรกผมคิดว่าเป็นกระดาษ แต่ผม หยิบมาดูแล้วเนี่ย คือมันไม่ใช่กระดาษครับทุกคน มันเป็นผ้า เนี่ยมันเป็นผ้าเห็นไหม สภาพค่อนข้างเก่าเลยนะ นี่นะครับ ค่อนข้างเก่าพอสมควร ด้านหน้าศิลปะก็จะประมาณนี้ นี่คือรูปแรกนะครับ แล้วก็ อันนี้จะเป็นรูปที่2อันนี้จะมีเสือด้วย คือ ผมมองดูแล้วนะ คือเป็นลายมือแน่นอน เส้นนะครับ แล้วก็เหมือนเป็นสี เนี่ยครับ เห็นไหม มันสวยนะทุกคน ผมว่ามันสวยมากเลย มันดูมีความขลังพอสมควรอะสำหรับผมอะ อันนี้ด้านหลังก็จะมีอักขระอย่างนี้นะครับ เป็นภาษาอินเดีย ใครพอทราบนะครับว่า ศิลปะประเภทนี้คือยังไง สไตล์ไหนอะไรอย่างเงี้ย ถ้าใครรู้ก็รบกวนขอข้อมูลทีนะครับ โอเค ถ้าใครสะสมแนวนี้นะ ก็ inbox เข้ามาสอบถามผมได้นะครับ ขอข้อมูลเพิ่มเติมได้ อันนี้จะมีตำหนินะครับ เป็นรอยขาดอย่างนี้ เนี่ยทุกคนเห็นไหมมันเป็นผ้า มันเก่ามากอ่ะ เนี่ย ถ้าใส่กรอบ ผมว่าจะหากรอบใส่นะ ถ้าใส่กรอบน่าจะดูดีแน่ ดูดีขึ้นเยอะเลย โอเคครับ ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ ถ้าใคร มีข้อมูลก็ รบกวนหน่อยนะครับ ฝากกดติดตาม TikTok แล้วก็ Instagram ของร้านด้วยนะครับ สินค้า vintage มากกว่า 200 ชิ้นใน Instagram นะครับ เผื่อมีอดีตของคุณอยู่ก็ได้ สนใจชิ้นไหนก็ทักข้อความ